ก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้วนะครับ ว่าหลังจากได้มีโปรแกรมนะครับ เอาไก่ไปชนนะครับ ก็วันนี้นัดเปิดสนามใหม่นะครับ ลูกชายก็เอาไปชนนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับ ในสนามเขาจะมีโปรแกรมให้นะครับว่าวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ไก่ตัวไหนที่ชนะไก่เร็วนะครับ จะได้หมูเป็นหนึ่งตัวนะครับ หมูก็อยู่ประมาณ 16-17 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับเด็กประมาณนี้แหละครับ ก็น่าจะไม่ผิดหวังนะครับ พูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่าไก่เราน่าจะชนะเร็ว ก็ชนะเร็วจริงๆ นะครับ วันนี้ ชนะอันกับ 6 นาทีนะครับ เพราะว่าไก่สายของเราก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ประเภทชนะเร็วนะครับ ดีแล้วนะครับที่ชนะ แล้วก็ชนะแบบสวยหรูด้วยนะครับ วันนี้ก็ผ่านอีกไฟต์นะครับ สำหรับอ้วนผอม 88 นะครับ ก็เป็นซุ้มเล็กๆ แต่ก็ประสบการณ์ดีนะครับ ซุ้มนี้ ซุ้มลูกชายนะครับ ก็สามารถชนะขายไก่หลายตัวนะครับ ตัวละ 50,000 60,000 ก็ได้ขายมาเรื่อยๆ นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยห้ามนะครับว่า เพราะว่าเป็นกีฬาของลูกผู้ชายนะครับ สำหรับไก่ชนนะครับ เพราะว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับ เราก็ไปชนตามที่เขาให้ชนนะครับ ไม่ได้ลักลอบไปชนนะครับ ตามสนามต่างๆ นะครับ ที่เปิดถูกกฎหมายนะครับ วันนี้เขาเปิดสนามใหม่ เราก็ได้หมูนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหกทีมนะครับ หกคู่นะครับ ที่ทำการแสดงนะครับ สรุปแล้วเราก็คือกินนะครับ ก็ผ่านฉลุยนะครับ สำหรับวันนี้ได้ทั้งเงินนะ ได้ทั้งหมูมากินด้วย สมกับลูกชายบอกว่าก่อไฟรอเลย ต้มน้ำรอเลยว่างั้น ได้จริงๆ ครับวันนี้